สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ คิด ออกเสียงในภาษาไทย Daily Vlog บล็อกทุกวันนะครับวันนี้ผมเหนื่อย มากก็ จะพยายามทำให้ วิดีโอวันนี้สั้นๆ แต่ว่าต้อง เห็นว่าจะเป็น <laughs> นานเท่าไหร่ ครับ โอเค ช่วงนี้ผมคิดแล้วก็พูดเกี่ยวกับเรื่อง Seinfeld เป็นตอน ที่เขาจะไปร้านอาหารจีนนะครับ แล้วก็จะคิดจากเอ่อ แง่หรือมุมของ คนอื่นในฉากนั้นหรือตอนนั้น ครับอัน เมื่อวาน พูดถึง หนึ่งคนที่มาในร้านแล้วก็ตรงไปนั่งที่โต๊ะ อันแล้วก็คน คนหลักในซีรีส์นั้น เจอรี่จอร์จเอเลน ถามผู้จัดการว่าทำไมคนนั้น ตรงไปแล้วเข้าในร้านแล้วก็ตรงไป นั่งได้เพราะว่าเรารอนานแล้วเราควร ไปก่อนเขาผม มีความคิดว่าจะมีเหตุผลอะไรที่ เกิดขึ้นสถานการณ์แบบนั้น แล้วก็วันนี้ผมจะคิดเกี่ยวกับ อ่า แมงมุมไม่ใช่แมงมุมมุมหรือแง่ของคนนั้น อ่าเพราะว่าครั้งที่แล้วคิดเกี่ยวกับสถานการณ์ทั้งหมด แต่ว่าไม่ใช่คิดเกี่ยวกับ แง่ ของคนนั้น น่าจะถ้าเป็นคนนั้นเขาจะเข้าในร้านแล้วก็ถ้าน่าจะเขาเคยไปร้านนั้นเพราะว่าผู้จัดการบอกว่า คนนั้นอยู่ที่นี่ตลอดเวลา ไม่แน่ใจว่า เขาแปลว่าอะไรแต่ว่า น่าจะข่าวตรง มาบ่อยๆหรือ อย่างน้อย like ทุกทุก อย่างน้อยมากกว่าหนึ่งครั้ง <laughs> เขาเคยไป แล้วก็เข้าในร้าน แล้วก็อาจจะ เดินเดินเดิน เป็นไปได้ว่า เขารู้แล้วว่าจะมีโต๊ะว่างสำหรับเขา หรือ เป็น like เป็นสถานการณ์พิเศษ เป็น like arrangement พิเศษกับผู้จัดการไหม ว่าเขาจะเดินเข้าในร้านแล้วก็ เดินตรงๆอันไป หาโต๊ะ ที่ว่าง อันผู้จัดการจะช่วยเขาทำแบบนั้นไม่ต้องรอก่อนไม่ต้องจองก่อน อ่าครับ อืม แล้วก็ถ้าเป็นแบบนั้นคนนั้นน่าจะพยายามไม่ดู คนอื่นที่กำลังรอ เพราะว่าถ้าเป็นผมที่เป็นคนนั้นผมจะ ไม่อยาก ดูคนอื่นเพราะว่าจะรู้สึกไม่ดี <laughs> เพราะว่าถ้าต้อง ดูคนนั้นอันจะlike ตา สายจะ เจอกัน make eye contact อืมน่าจะรู้สึกไม่ดี ทำให้คนนั้นสังเกตผมมากกว่าอันจะเริ่มคิดอะทำไมคนนั้นมา นั่งเร็วกว่าผม ก็คาดถ้าเป็นผม ผมจะเดินแล้วก็ แบบนี้จะเดิน มองตรงๆก็ไม่ดูคนอื่น ดูผู้จัดการ สวัสดีครับแล้วก็ ไปหาโต๊ะที่นั่ง ไม่รู้เป็นสถานการณ์แบบนี้จริงๆไหม ไม่รู้ โอเคคิดว่า พอแล้วสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับถ้าสนใจเรื่องนี้กดไลค์กด subscribe ผมจะพยายามทำvlog ทุกวันนะครับเป็นประมาณคิดว่าเป็นประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว หรือแปดอาจจะวันนี้เป็น วันที่แปดแล้ว อืมก็จะเห็นว่า ทำทุกวันได้ไหมไม่รู้ โอเคขอบคุณครับ เราเจอกันนะครับ